สวัสดีค่ะทุกคน วู้ฮู้ สวัสดีค่ะ คนดู100กว่าคนที่200ก็ได้ค่ะ200กว่าๆแล้ว300แล้ว300กว่าๆแล้ว400แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ ก็เพิ่ง ถึงหอค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็น theater stage วันเกิด หนู กับมิวนิก yeah ก็จะบอกทุกคนว่า หนูเริ่มได้ของขวัญแล้วนะคะ ของขวัญที่ทุกคนส่งมาให้ ใช่ ก็อยากแกะให้ดูนะ แต่ได้หรือเปล่าแต่ว่า นั่นแหละก็ เขาก็โอ้อันนี้น่ารักจังเลย ก็คือแบบว่าพี่ๆเขา staff ถ้าทุกคนส่งที่ออฟฟิศนะคะ เขาก็จะทยอยเอามาส่งให้หนูนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องน้อยใจ หนูได้รับทุกชิ้นแน่นอน เย่ๆอยู่กับใครอยู่กับแม่ค่ะ แม่นั่งอยู่ข้างใน แม่ดูดิ แม่หนูอันนี้ หนูชอบอันนี้มันอ่ะ อยู่กับแม่ ฮะ พี่วีไปไหนหนูก็บอกว่าหนูอยู่กับแม่ไง <laughs> น้องแก้มเป็นไร ก็ stage มิวนิกนะคะ มิวนิกบอกว่าให้มีหัวใจ ให้มีหัวใจ อยู่ตรงไหนก็ได้ ใช่ หนูก็เลยทำอย่างนี้ แล้วก็มีที่คอด้วย <laughs> ว่าทำไมก็ไม่รู้ นี่ก็มีที่หัวด้วยเป็นหัวใจสองอัน เหมือนพี่ผักผมเลยอะ stage วันเกิดเป็นไงบ้าง ก็เหนื่อยใช้ได้นะคะหลังจากที่ไม่ได้เต้นมานานมากๆๆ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 ไม่ต้องถามนะคะว่าแม่ชื่ออะไรค่ะ ไปถามพี่เข่งค่ะ นั่นไงแม่ของเราก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนมาถามนะคะว่าแม่พี่เข่งชื่ออะไรหนูก็จะไม่บอกค่ะหวังว่าพี่เข่งคงจะไม่บอก <laughs> ก็ถ้าใครไปดู theater วันนี้นะคะ หนูก็โดนเผาเละเทะเลยค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องถามนะคะว่าแม่ชื่ออะไร <laughs> นั่น ทุกคนคะหนูปวดแขนมากเลยหนูจะมาแกะของขวัญทีละชิ้นในถุงที่หนูได้วันนี้นะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมทุกคนจะไม่น้อยใจใช่ไหม เพราะว่า ทุกคนค่ะ คืออันเนี้ยเป็นอะไรที่กลัวมาก เทปกับไม้อยู่ใกล้กันแล้วมันก็จะลอก ก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมานะคะ หนูเพิ่งได้ค่ะ หนูเพิ่งได้ อันนี้มัน โอ้ น่ารัก ดูดิ หมุนได้ด้วย ก็ชิ้นแรกผ่านไปก็ขอบคุณนะคะ น่ารักมากๆเลย เหมือนหนูเป็นแบบออมเล็ตไอดอลมารีวิวของเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเราชื่อจอปจากห้องป2/7นะ วันนี้มีคนชื่อเจี๊ยบ โอ้โหทุกคน มีคนส่งหม้อนี้มาด้วยอ่ะ เอ้ย หม้อทำไข่ตุ๋นในไมโครเวฟ แม่ Amazing ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้าใจชีวิตเด็กหออย่างหนูค่ะ
เดี๋ยวแม่จะสอน
<laughs> แบบว่าดีมากเลยส่งหม้อทำไข่ตุ๋นมาให้ ก็ไอ้นี่ด้วยน่ารักมาก ว่าทุกคนรู้ใจเด็กหออย่างหนูมากว่าหนู ทุกคนนี่ happy มากเลยนี่มีถุงเท้าเต็มเลย <laughs> ถุงเท้าเต็มถุงนี่เลยทุกคน
เหมือนเด็กดอยที่เขาบริจาคอะ
<laughs> แม่ ก็มีจดหมายเต็มเลยค่ะ แต่ว่าเราจะไม่อ่านตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเขินค่ะ เอ้ยมีจดหมายเต็มเลย นี่จดหมายเต็มเลยทุกคน ว้าวซ่ามีจดหมายอีก ชอบเค้กไหม ชอบเค้กมากเลยค่ะ เค้กมีรูปหนูอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีรูปเอลซ่า แล้วก็ข้างๆก็มีรูปยุกยอมด้วยเขิน
เดี๋ยวแม่จะกินหัวละตาย
แม่บอกว่าแม่จะกินเค้กหนู แล้วก็กินหัวหนูด้วย แม่นะ เฮ้ยทุกคน happy มากอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้หนูนะคะ คือแบบแต่ละอย่างในอันเนี้ยที่แบบ ก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่า อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้วหนูเอาลง story เอ้ยน่ารัก หน้าเหมือนกันไหม แล้วก็ทำผมมีหูด้วย <laughs> ถุงเท้าเยอะแต่ก็ต้องซักด้วยนะ ทุกคนคะการที่เรามีถุงเท้าเยอะมากๆอ่ะ แล้วเราก็ใส่เพลินอ่ะ แล้วเราก็ลืมไปว่า เอ้ย เราต้องซักถุงเท้านี่หว่าอะไรเงี้ย <laughs> ร้องเพลง Loser เรื่องสอบไว้เท่านี้ <laughs> ทุกคนเคยฟังไหมแบบเอ๊ะเพลง Loser วงของวงที่ไหนอะ ใช่บิ๊กแบงป่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยแกะ ขอบคุณนะคะ พี่วีอยู่ไหน พี่วีไม่รู้ค่ะ ตอนนี้อยู่กับแม่ค่ะ เอ้ย แม่ ช้อนส้อม มีช้อนกาแฟ น่ารักมากเลยค่ะทุกคนขอบคุณที่ส่งช้อนส้อมมานะคะดูแบบว่า หนูก็ไม่เคยมีช้อนส้อมจะใช้หรอกเอาจริง ทำไมทำผมทรงนี้ ก็ทำผมทรงนี้แล้วมันมีหัวใจไงทุกคนก็เลยทำ นี่มีหัวใจที่คอด้วย
ไบโอนี่
<laughs> ทุกคน นี่คืออะไรนะแม่
เคสไบโอนี่ย้อนยุค ยุคนี้
<laughs> ชอบเล่นเกมแนวไหน ชอบเล่นเกมแบบ Harvest Moon อะแบบว่าไม่ได้ชอบแบบ Harvest Moon แบบว่ายังเขาเรียกว่าอะไรอะชอบเล่นเกมแบบ ก็แบบแนว Harvest Moon อะทุกคนแบบแนว Survivor ปะ Survivor ถ้าเธอเห็นหมาป่าให้พูดว่า Survivor Survivor โอ้ยมีเสื้อบอลด้วย ขอบคุณนะคะ เว้ยมีอันนี้ด้วยทุกคนน่ารักมากเลย แต่ว่าถ้าใครเป็นเจ้าของอันนี้นะคะ ตรงนี้มันขาดนะคะ หนูไม่ได้ทำนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวหนูจะหาวิธีซ่อมนะคะ นี่น่ารักมากนะเป็นน้ำด้วย มีดอกทานตะวันด้วย น่ารักที่สุด แม่เขาบอกให้แม่เผาหนูอะ ทุกคนคะ คือในถุงนี้มีแบบว่าเครื่องมือเด็กหอทั้งนั้นเลย <laughs> มีทุกอย่างที่หนูไม่มีนะคะ ก็โอ้โห อันนี้ Amazing มาก ชอบมากๆ แต่หนูไม่มีอันนี้ อันนี้ก็คือแบบว่าการพี่เป็นเด็กหอนะคะ ทุกคนจะเคยประสบปัญหาในการต้องล้างจานในอ่างล้างหน้า มันเป็นโมเมนต์ที่แย่มาก เอ้ย มีอันนี้ด้วย โอ้ มีตั้งหลายอัน ว้าว ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็รกมากเลย มีตะเกียบด้วย ครบเครื่องเรื่องเด็กหอนะคะ มีทุกอย่างที่หนูไม่มี <laughs> ไม่มีตะเกียบแล้ว หนูมีตะเกียบแล้วทุกคน ว้าว ชุดยังชีพเด็กหอ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนน่ารักมาก ส่งชุดยังชีพเด็กหอมาให้หนู เฮ้ย ถ้า Ratah อ่านข้อความของผมจะติดมหาลัย ตึ๊ดๆๆให้ได้เลย สู้ๆนะคะ เอาละ ตอนนี้คือ ไม่เหมือนมันจะมีตุ๊กตาอีกตัวนึงนะ หรือไม่มี ช่างมันเถอะ เอาการ์ดไปให้คุณหมียัง ไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอกว่าให้หรือยัง ทุกคนเอาจริงๆไหมหนูจะสารภาพว่าหนูหาไม่เจอ <laughs> หนูหาไม่เจออะ หนูหาการ์ดที่หนูวางให้พี่น้ำหนึ่งไม่เจอ <laughs> หนูไม่รู้ว่าหนูเก็บไปไว้ที่ไหนอะแต่ว่า
หายหมด เลยตอนนี้รีโมททีวีอยู่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างหายหมดเลย รีโมททีวีก็หาย เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีก็เงียบ <laughs> หืม ทุกคนคะ มันน่ารักมากเลย มันน่าเหมือนหนูเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ คือตัวนี้มันหายากมากๆเลย ยากจริง ไอ้ Ratah เนี่ย คือมันเป็นตัวที่หายากเพราะว่าหนูเคยเล่นโปเกมอน โอ๊ย พูดได้ไหมเนี่ย <laughs> พูดได้ไหมอ่ะ นั่นแหละก็เล่นเกมของไอตัวนี้นะคะ คือแบบมันหาง่ายมาก หาง่ายที่สุดเลย เดินไปก็เจอ หนูว่ามันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อุ้ย happy ที่สุดก็คือเครื่องยังชีพเด็กหอนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ว้าย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวคงถ้ามีคนส่งมาอีกก็คงจะอยู่ ที่ออฟฟิศค่ะ หนูอยากจะบอกว่าหนูฟังแฟนซองทุกเพลงนะคะ ที่ทุกคนแต่งมาคือเอาจริงๆหนูแบบว่าเอาไปดูใน YouTube อะ <laughs> หนูแบบว่าว่างๆก็กดหาพิมพ์ว่า Ratah BNK48 อย่างเงี้ยแล้วก็เจอ ก็แบบก็เจอแหละฟังทุกเพลงเลย ก็แบบก็มีอะที่ทุกคนแท็กมาหนูก็ฟังหมดเลย ฟังทุกอันเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แมวหายให้กำลังใจ โอ้ยแมวหายไปไหนอะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้หาน้องแมวเจอนะ ทุกคนคะไทเกอร์อะ ไทเกอร์อะ แปลว่า มันอยู่ใต้คอนโดใช่ไหม ใต้หอสักที่เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยตอนที่หนูกลับมาหนูซื้ออาหารมันมาให้มันแล้ว แล้วทีนี้หนูก็แบบเมี้ยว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 มันก็รีบวิ่งมาเลยทุกคน มันจำเสียงหนูได้ แล้วหนูก็บอกว่า แล้วหนูก็พูดเป็นภาษาคน <laughs> บอกว่าเดี๋ยวจะลงเอา แล้วหนูบอกมันว่าเดี๋ยวจะลงเอาขนม เอ้ย จะเอาข้าวมาให้กินนะ ใช่ไหม แล้วทีเนี้ย หนูก็แบบขึ้นไปเอาของไปเก็บแล้วก็ลงมาเอาของเอาขนมมาให้มันกินใช่ไหม แล้วทีนี้ก็แบบ มันก็รอหนูอยู่หน้าลิฟต์อะทุกคนมันนะ ไทเกอร์นั่นแหละ อยาก หมั่นไส้ ตอนนี้หนูกำลังหมั่นเขี้ยวไอ้แมว พันธุ์บริติชโกอะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่มันตากลมที่มันแบบมันขนฟูๆแล้วก็ตาเป็นสีเขียวอะ มันน่ารักมากเลยทุกคนมันเป็นแมวที่แบบ อุ้ย แม่เขาบอกว่าคามิแม่ Ratah ครับ ทุกคนเคยเห็นแม่หนูแล้วหรอ <laughs> เอามาเลี้ยงในห้องไม่ได้นะ หนูอ่ะก็อยากจะเอา หนูอยากอ่ะ คือไทเกอร์อ่ะ ไทเกอร์มันมีขี้ตาใช่ไหมคะทุกคน คือตอนนี้คือไทเกอร์มันมอมแมมมาก แล้วแบบ คือมันน่าจะโดนตัว มันน่าจะโดนแมวที่อื่นมันกัดมากัดมันด้วยมั้งแล้วแบบ คือหนูอยากอาบน้ำให้ คือไม่ได้อยากอาบน้ำให้มันแต่อยากเช็ดขี้ตาให้มันตรงตามันอย่างเงี้ย แต่ว่า มันไม่ได้ฉีดยาทุกคน มันเป็นแมวจรจัด แล้วก็ แบบเราก็ไม่รู้ว่าถ้าหนูโดนกัดหนูจะกลายเป็น หนูจะโดนอะไรนะ โรคแมว โอ้ย โดนอะไรอีกเนี่ย โดนเป็นโรคแมวพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า ฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ แมวมันเป็นโรคพิษสุนัขบ้าไหม นั่นแหละ แล้วถ้าเกิดหนูโดนกัดแล้วก็เป็นนี่ก็คือตายเลยนะ แต่ก็สงสารมันน่ะ ทุกคนไทเกอร์มันเป็นแมวที่น่าสงสารมากเลยนะ คือคนที่เอามันมาเลี้ยงก็คือแม่บ้าน เขาเล่าให้หนูฟังว่าไปช่วยมันมา มันอะไรอะ มันโดนหมาวิ่งไล่อะ แบบทุกคน นั่นแหละ ไทเกอร์ลายอะไร ใช่ lion ไหม ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็น lion ก็ได้ <laughs> เสื้อลองหกปี ทุกคนคะ ใครได้ไปดู theater ในวันนี้นะคะ ก็ อุบิเหตุนิดหน่อย ยอดมนุษย์แมวกรือบาโบ พาไทเกอร์ไปหาหมอ ทุกคนถ้าหนูพาไทเกอร์ไปหาหมอหนูจะหมดเท่าไหร่อ่ะ ค่าวัคซีนใช่ไหม แต่หนูก็ไม่รู้ว่ามีใครเลี้ยงมันไหมอ่ะ ก็หนูก็แค่ให้ข้าวมันเฉยๆ เพราะว่าสงสารมัน เพราะว่าป้าแม่บ้านคนนั้นเขาลาออกไปแล้ว เศร้าใจ ฮะ เข็มไม่เกิน 1,500 หรอ จริงหรอ จริงหรอ โอ้ แต่ก็ถูกกว่าวัคซีนคน <laughs> ก็จะ อีกทีหนึ่ง แต่ว่าไทเกอร์มันคงไม่หนีไปไหนหรอก อยู่ไลฟ์อีกกี่โมง อะไรนะ
มันไปได้หรือเปล่า
<laughs> ตรวจโรค 1,500 my god ไม่รู้อ่ะ แต่ก็อยากจะ หนูเลี้ยงแมวเอ้ยหนูเคยโดนแมวกัดด้วยทุกคน โดนแมวแบบว่ามันจะมีแมวตัวนึงที่หนูเคยเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันโดนวางยาเบื่อตาย <laughs> คือแบบว่าอะไรอะ หนูอุ้มมันใส่ตะกร้าทุกคนแล้วหนูก็อุ้มมันกลับบ้าน แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนน่าจะรำคาญแหละมันก็เลยกระโดดกัดแขนหนูตรงเนี้ย แล้วหนูก็กลัวมากหนูกลัวจะเป็นแบบว่าโรคกลัวน้ำโรคพิษสุนัขบ้า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกวันนี้ <laughs> ทำไมต้องไปล้างหน้าด้วย ไม่น่ารักหรอคะ ทุกคนคือแบบมันเริ่มจางแล้วอะ <laughs> เพราะว่าเหงื่อออก <laughs> แล้วโชว์ต่างหูหน่อย ต่างหูปลอมนะคะทุกคน ใจเสาะไม่กล้าไปเจาะจริง เราเพิ่งคุยกับพี่ AR มา เขาบอกว่าวันนี้เขาจะไปเจาะหู อยากดูอะ คือแบบ คือหนูอยาก คือหนูว่า คือตอนนี้แม่หนูอยู่กับแม่ใช่ไหม แล้วแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะดูแลหูให้ เพราะว่า ตอนที่หนูไปเจาะเองอะ แล้วหนูก็ ดูแลไม่เป็นก็เลยตัน ทุกคนรู้ไหมว่ามี member ในวงไม่กล้าเจาะหูเพราะหนูด้วย <laughs> เพราะว่าแบบว่าไองานนิปปอนฮากุใช่ไหมคะทุกคน คือก่อนหน้านั้น1วันหนูก็ไปเจาะหูมา แล้วทีเนี้ยมันก็หลุด ใช่แล้วหูมันก็หลุดแล้วทุกคน แล้วก็หนูก็ต้องไปซ้อม blocking แล้วมันก็ต้องเต้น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 ใช่ไหม แล้วนี่มันก็หลุดอีก แล้วทีนี้ก็คือพี่พาขวัญก็คือแบบใจเด็ดมาก แล้วเหมือนแบบเพิ่งเจาะไม่กี่วันอะแล้วมันก็ เหมือนมันหลุดแป๊บเดียวมันก็ตันมั้งแล้วมั้งเพราะว่าแบบหนูเป็นเด็กอะ แบบว่าแผลมันสมานเร็วใช่ไหมแล้วทีนี้พี่พาขวัญก็เจาะให้ใหม่เลยแบบอ้าวเจ็บมาก นั่นแหละ แล้วแบบแล้วก็มี member คนหนึ่งเห็นหนูแล้วก็แบบว่า จากเหตุการณ์นั้นแล้วก็เห็นว่ามันเป็นหนองแล้วทุกคนเขาก็เลยไม่กล้าไปเจาะหูแล้วเขาก็บอกว่า อะไรนะ <laughs> เขาบอกว่า แล้วถ้าหนูเจาะหูหนูจะเป็นแบบ Ratah ไหมอะ <laughs> ตลกอะ ก็ไม่เป็นหรอกนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่ไปเจาะไปเรื่อยแบบหนูนะคะ ก็หลังจากที่หนูได้เปิดอะไรนะ หนูถามว่าไปเจาะหูยังไงดีจะได้ปลอดภัยใช่ไหม เขาบอกว่าจะไปเจาะยังไงก็ได้ แต่ไปเจาะร้านดีๆ ใช่ ขี้กลัวไหม ถามว่ากลัวอะไร กลัวอะไรอะ กลัว แมลง กลัวงู คือแบบว่าไม่ได้แบบว่ากลัวแบบกลัวมันฉกอะ <laughs> เพราะว่าบ้านหนูอะที่เชียงใหม่มันเป็นบ้านสวนใช่ไหมทุกคน ก็จะมีต้นไม้ มีต้นไม้ มีหญ้าอย่างเงี้ยแม่เอาต้นไม้มาปลูกเต็มไปหมดเลย แล้วคือถ้าฝนตกมันก็จะชื้นใช่ไหม แล้วก็แบบเคยเจองูด้วยน่ากลัวมาก ไม่ใช่อะไรหรอกหนูอะกลัวงูฉกแล้วก็ ตาย <laughs> คือแบบว่าไอ้ที่กลัวแบบสัตว์ต่างๆคือไม่ใช่อะไรหรอกกลัวมันกัด แล้วเราก็จะตาย ไม่ตายหรอกแค่แบบพิษเข้ากระแสเลือดเราเราก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เมื่อวานเต้นเพลงอะไรเราเห็นโพสต์ว่าเต้นผิดกันทุกคน <laughs> ไม่รู้ค่ะคุณนนท์สอนเต้นคือแบบว่า ยังไงอะ แบบมันเป็นเพลง คือหนูไม่รู้ว่าเป็นการเต้นแนวไหนอะคือเอาจริงคือแบบว่า เราฝึกกันมาแบบ ใช้เวลาน้อยมากๆก่อนที่จะเดบิวต์ทุกคนก็เห็นหนูเต้นตอนเดบิวต์ใช่ไหมคะก็ไปหาดูได้นะคะแฟนแคมตอนที่หนูเพิ่งเดบิวต์ใหม่ๆคือแบบ <laughs> คือแบบว่ามันก็ถ้าพูดได้ก็คือมันก็ค่อนคือมันแย่ใช่หนูดูตอนนี้หนูกลับมาดูหนูแบบว่า คือเวลา2 เดือนที่เราฝึก มันน้อยน่าจะน้อยไป ใช่มันน้อยไปมากๆมากๆมากๆคือแบบว่า มันน้อยอ่ะตั้งแค่2 เดือนนะทุกคนแล้วคืออ่ะคือก็มีพี่ เอ้ยได้บินไหมอ่ะ ทุกคนไลบินไหมอ่ะ <laughs> ทุกคนแก๊ปมาแล้วอ่ะ แม่ลงไปเอาให้หน่อย <laughs> หรือว่าจะไปดี ใช่ค่ะหนูก็ยังจะพูดไม่จบนะคะก็คือแบบว่า คือในวงก็มีแบบพี่มายูที่เต้นเป็นอยู่แล้วกับพี่แบบจูเน่หรือพี่วีที่แบบรากฐานดีๆอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบว่ารากฐานดีๆนี่หมายถึงแบบ คือพี่เขาแข็งแรงอ่ะใช่ แล้วก็เหมือนแบบว่าก็มีหลายๆคนที่เคยเต้นมาก่อนใช่ไหมแต่ก็มีหลายๆคนเหมือนกันที่ไม่เคยเต้นเลย อย่างเช่นหนู เราคือแบบว่าฝึก2 เดือนนี้หนูก็กดดันมากเลยนะหนูกลัวจะเต้นไม่ได้ คือแบบว่าพูดตรงๆหนูยอมรับตรงนี้เลยว่าก่อนที่จะเดบิวต์หนูเต้นเพลงฤดูใหม่ยังไม่ได้เลย มันยากอ่ะ แล้วแบบตอนนั้นแบบหนูก็โอ้โหเครียดไม่รู้จะแบบว่า แต่ก็ผ่านมันมาได้ค่ะโชคดี แต่ก็ผ่านมันมาได้ค่ะ หนูจะไม่ใช้แม่ค่ะ หนูจะลงไปเอาเอง เดี๋ยว ไอ้ คิดยังไงกับ Ratah นิกกี้ คิดว่าเป็นพี่น้องที่ รักกันมากๆ จะเดินลงไปอย่างนี้แหละ ทุกคนก็ไปรับแก๊ปกันหนูนะคะ เอ้ย หรือว่าไม่ดี เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ละกัน เดี๋ยวมา บ๊ายบาย